สวัสดีครับผมรายงานโดยนายลลนนามสกุลนนขอถามก่อนเลยว่าเคยได้ยินคำว่าหมาพารา SP 55 ไหมครับ นั่นดิคืออะไรอ่ะ เมื่อก่อนคำนี้ที่เขาใช้กันคือหมาพาลาดินที่เปิดเกม PVP มาปุ๊บ เริ่มต้นเกม แล้วสามารถใช้ skill Cross Impact และ Grand Cross Combo ต่อเนื่องได้เลย เพราะมันเป็นหลักการการอัพ stat และการใส่ของรวมทั้งยัง skill การอัพที่ถูกต้องตามสายที่จะเล่นนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายค่า stat ต่างๆ ว่าอัพแล้วช่วยอะไรได้บ้าง ทุกคนที่ฟังก็สามารถไปปรับประยุกต์ใช้ได้กับสัตว์หางทุกสัตว์หางว่าจะดีไซน์ออกมาในรูปแบบไหน มาถึงเรื่องแรก ถ้ามองข้ามเรื่องนี้ไป ข้ามไปดูเรื่อง stat เลยคงจะแย่นะครับผม ค่าพลังที่เอาไว้ใช้ปล่อย skill ของเกมนี้จะมี 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรก Mana MP อย่างที่ 2 SP สำหรับ SP มันก็จะมีรายละเอียดย่อยไปอีก 3 หัวข้อ 1 SP ฟ้า 2 SP แดง 3 Min SP เริ่มจากเจ้า Mana เนี่ยง่ายๆเลยก็คือหลอดเวท ซึ่งหลายๆ skill จะใช้เจ้าตัวนี้โดยค่า mana สามารถ regen หรือว่าฟื้นฟูเองได้ ต่อมา SP ฟ้าและแดงคือค่าพลังสะสมครับที่จำเป็นต้องใช้ในการออก skill SP ฟ้าและแดงต่างกันยังไง 1. skill ฟ้าคือ skill ที่กดใช้ได้ฟรีๆ โดยไม่เสียค่า SP เลย SP แดงเมื่อเรากดใช้ skill ที่มี SP แดง SP เราก็จะเสียหรือหายไปเลย ส่วนใหญ่ SP แดงจะใช้กับ ulti หลายๆ skill ของสัตว์หาง Min SP หมายถึงค่า SP ที่เรามีตอนเริ่มต้น สมมุติว่าเราเข้าด่านเริ่มต้นเรามี SP 20 เราก็จะสามารถใช้ skill ที่ต่ำกว่า 20 SP ได้เลย และเมื่อใช้ skill เสีย SP ไปแล้ว มันจะกลับมาได้ยังไง ก็เดินเล่นสักพักแล้วมันจะฟื้นฟูเอง และจะเด้งกลับมาตาม Min SP เริ่มต้นที่เรามีอยู่ครับ วิธีเพิ่มค่า SP ให้มากกว่า Min SP เริ่มต้นนะครับ ระหว่างอยู่ในด่านมี 2 วิธี 1. การเก็บแต้ม SP โดยการโจมตีธรรมดา มันจะเพิ่ม SP ด้วยถ้าเราโจมตีโดน monster นะครับผม 2 คือการที่เราโดน monster โจมตีครับ SP ก็จะเด้งขึ้นด้วย ทีนี้มาเรื่องของ stat ที่เราทำการอัพได้ดีกว่า เมื่อเวลาเราอัพเลเวลนะครับผม stat จะเพิ่มโดยอัตโนมัติตามความสามารถของสัตว์หางต่างๆ และจะมีแต้มหรือ point ให้เรา 2 แต้มไว้ให้เราอัพเองนะครับต่อการอัพเลเวล1เลเวลซึ่ง stat ที่สามารถอัพได้ก็จะมี Attack Defense AGI Vit Int Char Tall Luck 8 อย่างเลย ซึ่งเยอะมากๆ ผู้เล่นใหม่อาจจะงงนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูคลิปไปก็จะค่อยๆเข้าใจเองครับ ผมจะเจาะไปทีละ stat นะครับผม ผมอยากจะบอกว่าต่อไปผมอาจจะไม่ได้โพสต์คลิปลงกลุ่มแล้วนะครับผม เพราะว่ามันจะค่อนข้างเสียเวลาในการโพสต์แต่ละกลุ่มนะครับผม แนะนำว่าให้กดติดตามไว้ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปเนาะ เริ่มจาก stat แรก Attack Attack เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน 1 แต้มต่อการอัพ 1 ครั้ง และเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานต่อท่าชาร์จที่เป็นประเภทต่อสู้นะครับผม นอกจากนั้นยังเพิ่มพลังการโจมตีให้กับ skill สายต่อสู้เท่านั้นอีกด้วย stat ต่อมา Def เพิ่มพลังป้องกันค่าความเสียหายทั้งหมด และเพิ่ม Max KO ทำให้ลดโอกาสถูกน็อกดาวน์หรือล้มลงได้ครับ AGI เพิ่มความเร็วในการวิ่ง และ AGI ยังช่วยลดเวลา cooldown ของ skill ลงอีกด้วย Vit เพิ่มค่าพลังชีวิตสูงสุดหรือขยายหลอดเลือด 1 แต้มเพิ่ม 10 Max HP นะครับ ก็คือ 10 HP นั่นแหละ Int เพิ่มค่าพลังเวทมนต์ Max Mana บวก 3 ต่อ 1 แต้มการอัพ และช่วยฟื้นฟู mana ได้ดีขึ้น mana เราจะเด้งได้ดีขึ้นนะครับ และ Int ยังช่วยเรื่องความเร็วในการร่ายเวทมนต์ได้อีกด้วย สังเกตที่ตุ่นป้อมนะครับ ที่ช่วงแรกต้องอัพ Int ครับ เพราะว่าต้องการหลอด mana ที่เยอะและ mana ที่เด้งได้เยอะ เพราะตุ่นป้อมต้องสร้างป้อมเยอะมาก ซึ่งเมื่อก่อนผม main ตุ่นนะครับ และเมื่อหลังๆพอเวล 95 ก็จะไปรับจ้างเก็บเวล ด่านที่ใช้เวลนานๆ เช่นด่าน 7/2 นะครับ ใครจำไม่ได้ก็คือด่านที่มันเป็นทะเลทรายมีสิงโตเยอะ ด่านเนี้ยต้องใช้การรี mana ที่ไวและเพียงพอนะครับผมในการพาเวล แต่ความจริงมันก็สำคัญกับทุกสัตว์หางนั่นแหละกับหลายๆ ตัวอีกด้วยที่ใช้ค่า Int เป็น stat สำคัญ Char เพิ่มระยะเวลาของ skill buff และ debuff ให้นานขึ้นเมื่อเราปล่อย skill ใส่ศัตรู Char มีผลก็เช่น skill base ของแกะให้นานขึ้น และเพิ่มคำสาปค้างคาวให้นานขึ้นก็ประมาณนี้ และการอัพ Char นะครับ ถ้าหากเราเป็นฝ่ายที่ถูกโดน skill debuff เอง จะทำให้ debuff ที่เราโดนระยะเวลาสั้นลงด้วยครับ ทอทอเพิ่มพลังโจมตีของท่า skill ต่างๆ และเวทมนต์ต่างๆ เรียกง่ายๆว่าเพิ่มพลังโจมตีของ skill ทั้งหมดเลยครับ และเพิ่มค่า Min SP เริ่มต้นของเราด้วย การมี stat Tall ทุก 5 แต้มจะเพิ่ม SP ขึ้น 1 แต้มนะครับผม ซึ่ง stat นี้สามารถทำให้คุณเริ่มต้นเกมสามารถใช้ ulti หรือ skill SP แดงได้เลย หรือ combo skill ได้เยอะขึ้น เพราะค่านี้มันไปเพิ่มค่า Min SP ตอนเริ่มเกมครับ เช่นหมาพาลาดินใช้การอัพ Tall และชุดไอเทมต่างๆ ในการบวก Tall บวกการอัพ skill ของช่อง C ลด SP 50% ของการใช้ skill คุณจะสามารถใช้แกน Im และ Cos ได้พร้อมกันเลย ค่า stat เนี้ยสามารถนำไปใช้ได้ทุกๆ สัตว์หางนะครับผม สามารถทำให้เริ่มเกมมาใช้ ulti ได้เลยนะครับ Luck จะเพิ่มค่าพลังทุกอย่างขึ้นแบบสุ่มนะครับ และเพิ่มโอกาสติดของ skill และสถานะต่างๆ ให้มีโอกาสมากขึ้น เช่นแมวแกรมที่ต้องอาศัยวัดดวงกับความแรงเปอร์เซ็นต์ของ skill อยู่บ่อยๆ และ stat ที่ไม่สามารถอัพ point ได้โดยตรง อย่างแรกคือค่า speed speed คือความเร็วในการเดินของเราครับ จะสอดคล้องกับค่า AGI เมื่อเราอัพ AGI ไปจำนวนหนึ่ง มันจะเพิ่มค่า speed โดยอัตโนนาโถ ต่อมาครับ weight คือค่าน้ำหนักของตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักชุดอาวุธที่ใส่ ยิ่งมีเยอะจะยิ่งโดนหักเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้น้ำหนักตัวของเราน้อยเข้าไว้จะได้วิ่งเร็วๆ โดยค่าน้ำหนักทุกหน่วยจะทำให้ลดความเร็ว 1% แต่ค่าน้ำหนักเริ่มต้นจะขึ้นอยู่กับ character ของสัตว์หางแต่ละตัวด้วย มีน้ำหนักค่าน้อยมากเริ่มต้นต่างกันไป ผมก็พยายามเรียบเรียงนะครับ ตกผลึกความรู้และพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆที่สุดแล้ว หวังว่าผู้เล่นใหม่จะเข้าใจกัน และผู้เล่นเก่าถือว่ารื้อฟื้นความจำ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งต่อไปผมอาจจะไม่ได้โพสต์คลิปลงในกลุ่มแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลาในการโพสต์นานเลยโพสต์ทีละกลุ่มอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้กดติดตามไว้เนาะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะ มีอะไรสงสัยถามไว้ใต้คลิปในช่อง YouTube ได้เลย ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับผม ถ้าผมตอบไม่ได้ก็เผื่อมีคนอื่นนะครับที่รู้เขาก็จะมาตอบให้ ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ คนอื่นจะได้มาเล่น 12 หางกันเยอะๆ และสุดท้ายใต้คลิปผมแปะลิงก์เว็บที่เอาไว้ทดลองการอัพ skill และ stat ไว้นะครับผม ให้ทุกคนลองไปอัพกันเล่นๆ และทบทวนว่า skill ไหนใช้ mana SP เท่าไหร่วางแผนทำชุด item ก่อนเปิดเกมกันไว้ได้เลยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีนะ